ตัดกิ่งตัดสางออกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้สักเขาใหญ่เขางามนะครับเนาะ บ่มีอิหยังมาเบียดบังเขานะครับ ผ่านไปนะครับ ถ้าผ่านไปนะครับ 30-40 ปี รุ่นโอบหนึ่งนะครับเนาะ มูลค่าของไม้นะครับ ในพื้นที่เฮานะครับเนาะ กะพุ้นล่ะครับ ต้นละ 30,000 40,000 ถ้าแปรรูปแล้วก็เท่าโตกะ 70,000 80,000 นะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้น ถ้าเฮาบ่ปลูกล่ะ เฮาบ่ปลูกมันก็ผ่านไป 30-40 ปีคือเก่านะครับเนาะ เฮาปลูกบักม่วง เฮาปลูกอย่างอื่นก็ผ่านไป 30-40 ปีคือเก่า ถ้าปล่อยไว้นะครับเนาะ ริมสาที่ผมปล่อยไว้ มีกอไผ่ขึ้นนะครับเนาะ จนสับหน่อกินบ่หมด แต่ว่ามันบ่มีมูลค่านะครับเนาะ ทางเศรษฐกิจ แต่ตะกี้ถ้าสาหน่วยนี้นะครับเนาะ หรือพื้นที่นี้นะครับเนาะ ตะกี้ถ้าเพิ่นมีสื่อออนไลน์นะครับ เพิ่นปลูกต้นสักไว้นะครับเนาะ บ่ฮู้ดอกว่าสิได้ตัดยามใด บ่ฮู้ดอกว่าสิได้ใช้งานยามใด ถ้าเคยปลูกไว้นะครับ รุ่น 30-40 ปีนี่ ต้นนะครับเนาะ ณ ตอนเนี้ยต้องต้นละ 30,000 กว่าบาท 40,000 กว่าบาทแน่นอน เพราะมันมีนะครับเนาะ มีด็อกเตอร์คนหนึ่งปลูกอยู่แถวศรีสะเกษหรือสุรินทร์ล่ะครับ ปลูกเป็นคันแท ปลูกเป็นคูนะครับเนาะ ปลูกตามแดนตามหยังนะครับเนาะ มีคนถามซื้อสักเพิ่น 30-40 ปี อยู่ประมาณนี้ล่ะ 30,000 กว่าบาท 40,000 นะครับ ซื้อแบบเหมาสวน ถ้าเฮาบ่เชื่อนะครับเนาะ เฮาก็ไปหาข้อมูลได้ในช่องของพี่เปียกนะครับเนาะ ช่องของพี่เปียกนี่น่าจะเป็นสามอาชีพนะครับเนาะ เพื่อมนุษยชาติ หยังประมาณนี้แหละ หรือเกี่ยวกับการเลี้ยงปลูกป่านะครับเนาะ จั่งใดก็เห็นแน่นอนนะครับ ก็ไปเบิ่งข้อมูลว่าต้นสักเนี่ย ถ้าผ่านไปรุ่นบัก 30-40 ปี ปลูกตามแดน ปลูกตามคูนะครับ ถิ่มไว้เนาะ มูลค่าของที่ดินนะครับ มันจะขยับขึ้นกับรุ่นเท่าโต ถ้าเฮาบ่ปลูกนะครับเนาะ กับบ่ปลูกกับบ่ปลูกครับผม เนี่ย เห็นบ่ ถ้าบ่ปลูก ผมเกิดมา 30 ปีนะครับเนาะ สาหน่วยนี้ก็ยังบ่เพิ่มมูลค่าอีหยัง ก็เป็นสาคือเก่านะครับเนาะ ก็มีสา มีน้ำ มีปลากิน แต่นะครับ ถ้าผ่านไป ถ้าผมปลูกถิ่มไว้ 10 กว่าต้นนี่ ถ้าผ่านไปอีก 30 กว่าปี ต้นไม้ผมรุ่นโอบหนึ่งนะครับเนาะ หรือรุ่นใหญ่ผ่านไปนะครับ 10 ปี ประมาณปีละหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะ จะได้อยู่ประมาณนั้นแน่นอน ถ้าเป็นต้นสักเนาะ ถ้าปลูกไม้อื่นก็นั่นแหละ ถ้าเป็นไม้พะยูง มูลค่ามันก็จะเท่าขึ้นไปอีกนะครับเนาะ พื้นที่ครับผม การปลูกต้นไม้นี่ ปลูกบ่ปลูก เวลาก็ผ่านไปนะครับเนาะ ผมเกิดมา 30 ปี พ่อกับแม่เฮ็ดนา ก็เฮ็ดนากินไปเรื่อยๆ ก็ 30 ปีนะครับเนาะ ก็มีเงินหมุนเวียนในการเฮ็ดนา แต่ถ้ามีต้นไม้นำคูล่ะนะครับเนาะ